เครื่องในเขาจะแยกต่างหากครับเป็นขายมา 20 ปี 30 ปีก็จะเป็นสูตรแบบนี้อันนี้เป็นลาบจะหอมกลิ่น นี่ครับกลิ่นเครื่องเทศเขาจิ้นวัวนึ่งน้ำพริกข่าครับ นี่เป็นแอปอ่องออหมูหรือว่าหมกสมองหมูนั่นเองนะครับอะไรนะซุปหางวัวครับ ใหม่ๆ พี่น้อง รูหมู
โอ้ ถูกใจถูกใจ
มี แบบ ฉันหิวเหลือเกิน ฉันหิวเหลือเกินจะทนไหว
<laughs>
เดี๋ยวคนวัยยุค90ไงสวัสดีนะครับสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะพาผู้จัดการส่วนตัวไปกินกาแฟที่ดอยปางขอนเอาวันนี้เป็นทริปสั้นๆวันเดียว one day trip จากเวียงเชียงรุ้งมุ่งสู่ดอยปางขอนแต่ก่อนจะขึ้นดอยภารกิจของเราวันนี้ 10 โมง 10 นาฬิกาละก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับหิวมากเลย เดี๋ยวจะพาไปกินร้านลาบเจ้าเดิมเป็นร้านที่พ่อผมเคยกินตั้งแต่พ่อผมเป็นทหารล่ะ
อืม
นี่นะร้านลาบลุงอ้าย กินลาบก่อนมันถึงจะมีแรงเดินไปกินลาบไปกินต้มไปกินย่าง ย่างแป้งนมย่างไส้ข้าวเหนียวฮ้อนๆขอเบิ้ลข้าวเลยวันนี้ ภารกิจลุงเด่นคุยกับผู้จัดการส่วนตัวบอกวันนี้เราไม่ต้องกินข้าวเช้ากันนะผมก็เลยกินโอวัลตินแก้วหนึ่งแล้วก็ ซื้อหม้อ อะไรหม้อแคมปิ้งมาใหม่กระทะไข่ดาวอะไรไม่รู้ลองกินไข่ไปฟองหนึ่งกับ โอวัลตินร้อนแก้วหนึ่ง
เป็นยังไงล่ะ
กินตั้งแต่8 โมงตอนนี้10 โมงไม่มีแรงจริงอะ ไอสายแคมปิ้งไปกิน
ไม่เรา
ไข่กินโอวัลตินนี่มันเข้ากับผมมากเลยอะ
ลุงเด่นไม่เคยกินไงเพราะว่าแล้วก็การเผาผลาญลุงเด่นมันก็เลยแบบ
ต้องเมาหัวไปด้วยตอนเนี้ย ไม่ได้เรื่องเลยมากินเนี่ยอย่างนี้มันต้องกินหนักๆคือผมเป็นคนกินข้าวเช้า
ค่ะ
ตื่นมา 6-7 โมงผมก็ทำกับข้าว 7-8 โมงผมก็ต้องกินเรียบร้อยแล้วแล้วกินอิ่มๆกินเยอะมากแล้วตอนเที่ยงไม่กิน ดูมันดิพูดไปน้ำลายก็พุ่งไปหิวข้าว <laughs> เดี๋ยว รถติดแล้วก็วันนี้รถติดมากพี่น้องดู
ค่ะ
รถติดมากเลย
วันนี้รถติดค่ะ
นะ อันนี้ติด
อันนี้สามขยิกแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินร้านลาบลุงอ้าย
ค่ะ
เนี่ยแถวค่ายทหารเมงรายมหาราช
ไปแล้วปะ
แถ วค่ายเมงรายมหาราชพี่น้องไปกินลาบผมเดี๋ยวเอาดีมาด้วยนี่ใส่ดีคนเดียวเลยใส่หนักๆเลยวันนี้ แบบเผ็ดๆขมๆเลยแหละวันนี้ เดี๋ยวบอก พ่อค้าเขาทำแบบเอาขมๆเลยนะ
ค่ะ
ไปตามไปครับร้านลาบลุงอ้ายแล้วก็จะพาทีมงานไปกินกาแฟ แก้วเดียวอ่ะประมาณ50 บาทแต่ค่าน้ำมันรถนี่น่าจะ700อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูครับนะพี่น้อง ร้านลาบลุงอ้ายตามไปเลย นี่มาถึงนะครับ ซอยราชโยธาซอย2นะครับราชโยธาซอย2แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกนะ ง่ายที่สุดครับมาถึงเชียงรายแล้วมาไม่ถูกร้านนี้นะพิมพ์คำว่า search ใน Google เลยลาบลุงอ้ายนะในแผนที่อ่ะใน map ครับ ลาบลุงอ้ายเดี๋ยวมันก็บอกมาถึงที่เลยตั้ง GPS มาได้เลยครับเขาปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วร้านนี้นะบางทีบางคนบอก ร้านอยู่ตรงไหนก็บอกด้วยสิก็เนี่ย search คำว่าลาบลุงอ้ายรับรองมาถึงแน่นอนวันนี้จะสั่งขมขม เผ็ดเผ็ด ขนาดลุงเด่นมาหลายครั้งผมยังตั้ง GPS เลยจำซอย <laughs> ลาดโยธาซอย2ครับอ่ะถือแล้วพี่น้องนี่ เปิดหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้นัดล่วงหน้าด้วยนะครับ นี่ไหนนะไหนละ ลองเปิดดูดิเข้าไป นี่นะครับร้านเอ้ยไม่ใช่อีกร้านกาแฟ
โอ้โห
<laughs> อ่ะ ตายละ หิวข้าวจนตาลายแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่
ไหนวันนี้ อีหลีได้วันนี้
ปิดหรือเปล่าปิดหรือเปล่าดูดิปิดได้ไหมปิดไหม
ไม่ปิดเปิดอยู่
เปิดอยู่เปิดอยู่ได้กินอยู่ครับ
โอ้ไปไปไปลาบลุงอ้าย
Okay. โอ้ยหนอนรถขึ้นไม่ได้เนี่ยรถตู้มาถึงนะครับสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวระวังรถนะครับผู้จัดการรถสอยไปไม่ได้กินลาบเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ครัวลุงเด่นด้วยนะคะ
ครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องลาบลุงอ้าย ป้ายอยู่ในป่านี่แหละ ร้านนี้ พ่อโรงเรียนเคยมากินตั้งแต่ อายุ20กว่าพ่อเคยมากินพ่อกินกับลุงอ้ายมาตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นอ่ะก็ตาม้มาถึงอีก
โอ
generation หนึ่งมาอีกรอบนึงนะครับพี่น้องนี่ร้านลาบลุงอ้ายไม่ได้บอกเจ้าของร้านก่อนนะอยู่ดีก็มาเลย
ลาบลุงอ้าย บุกร้านเลยค่ะ
สวัสดีครับมากินอีกรอบแล้วครับ
อู้ ย่างไส้ย่างไส้
โอ้ย่างก็สุกพอดีเลยนี่เห็นไหม เนี่ยลุงเด่นมากินประจำครับเคยพาพ่อมากินรอบ ที่พ่อมาวันก่อนด้วยโอ้เธอมาดูดิ
ครับโยมขออนุญาตแต่งตัว
ครับนี่พี่น้องนี่พี่น้องดูโอ้โหไส้ นี่ไส้ย่างมีแหนบ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ น่าจะหมกอ่องอมั้งนี่หรือว่าหมกแหนมไหมครับ
โอ้ลุงเดชอันนี้ชิ้นหนึ่ง
นี่น่ากิน ฮะ
ชิ้นหนึ่ง หอมมาก
กินนึงเหมาะน้ำพริกคาเนี่ยดูดิ
โอ้โหหอมมากเลย
นี่มันถ่ายใกล้ไม่ได้มันนี่เนื้อย่างน้ำพริกขาครับโอ้นี่จะหอมเลยเอ็นแก้วเธอดูดิ
ค่ะ
เอ็นแก้วทะลักเลย
โอ้หอมหอมกินกับน้ำพริกค่ะ
เหมาลาบดิบลาบควาย
ครับผม
ขมขมเผ็ดเผ็ด
ควายดิบ
หิวข้าว แล้วก็แอปอ่องอ
แม่บอ
จิ้นนึง
ที่หนึ่ง
ต้มแซ่บเนาะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับ
ครับผม
น่าจะโอเค ลูกค้ากำลังมีสแกนได้ด้วยสั่งได้เลยนะครับ
โอเคครับผม ยืนยัน
อันนี้มันมีลาบหมูเลยครับเนาะ
มีครับ
มีลูกครับ
ลูกก็มีครับ
อู้อยากกินลูกอ่ะ
ครับผม
อยากกินเหรอ
อยากกินลูกอ่ะ แล้วตอนนี้มีก็ครับลูก
มีแล้วครับเสร็จแล้ว
เอาลูกหน่อยอยากกินลูกหลายวันละ
ลาบหมูหนึ่ง
สุกหนึ่งดิบหนึ่ง
ใช่
ลูกค้ามาครับ
แกงอ่อม
หมู
แกงอ่อมหมูหนึ่ง
เนื้อหนึ่ง
เนื้อควายควาย
ควายหนึ่ง
เจ้าแล้วก็เอาเข้าครึ่งกิโล
เข้าครึ่งโล
โอ้หม้อกำเลย <laughs> หม้อเลยครับเนาะลาบหมูลาบ แกงอ่อมควายลาบหมูครับ
อืม
หอมหอม
ตลอด
เป็นลูกค้าประจำขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับเนี่ยเป็นลูกค้าประจำอยู่ครับเนาะเป็นลูกค้าประจำอยู่นี่เลยครับ กิน
อย่างน้อยเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่ง
เดือนมาครั้งหนึ่งอ๋อ
แต่ก็ซื้อกลับบ้านส่วนมาก
ครับวันนี้มาสั่งลาบหมู
เจ้าอันนี้ก็คือช่าง
ครับลาบหมูเนาะมีลาบหมูแต่ลาบหมูดิบ
ซุป
ลาบซุป
แกงอ่อม
แกงอ่อมควาย
แกงอ่อมควาย
โอ้โหหม้อเลย คือส่วนมากกับมากินประจำเดือนละเตือสองเตืออยู่ครับด้านนี้เนาะ
ส่วนมากมาซื้อ
ครับ
เดินมานั่ง
ครับ
ว่าช่วงโควิดนี่มันนั่งมาได้เนาะ
อ๋อครับครับซื้อกลับบ้านเนาะ
เจ้า
เพิ่นก็ขายมาแต่ก่อนร้านมาอยู่นอกพุ่นนะครับเนาะอยู่ที่ปั๊มนะครับ
ใช่
ผมก็ไปกินทุนอ่ะก็เลยตัวมาครับ
กินอะไรก็บัลล้ำเนาะ
ครับร้านนี้เหมาะเนาะ9 โมง 10 โมงลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วครับนะเขามีลูกค้าประจำอยู่ ยิ่งตอนเที่ยงนี่เต็มนะหน่วยงานราชการใกล้ค่ายทหารทหารก็มา <laughs> ทหารมากลาบเนาะทหารนี่ใกล้ค่ายเมงลายมหาราชนี่ครับที่นี่ร้านที่ร้านลาบที่ร้านลาบลุงอ้ายเนี่ยแกจะแยกเนื้อโอ้พี่แกไปปรุงหลายที่กล้องตามไม่ทันครับ พี่เขาคนนี่ไปปรุงนู่นโอ้ยไปแล้วชิ้นหนึ่งไปละสั่งแป๊บเดียวได้กินครับนะ
นั่นนึ่ง
ชิ้นหนึ่งครับหอมขนาดเลยหอมน้ำพริกคาครับโอ้ลาบเหนือมันจะหอมกลิ่นเครื่องเทศแบบนี้ครับเนาะแล้วก็พริกลาบสูตรร้านลุงอ้ายนี่มันจะมีแบบจะมีความหอมแบบ
อบเอง
ประมาณกี่ปีนะครับร้านลาบลุงอ้ายนี่ครับขายมาเนี่ยครับ
20 กว่าปีครับตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ
หลุดป่อสาว30 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
30
30
30-40 ปีแล้วมั้ง
ครับ
ป้าเป็นครูใหม่ๆป้าก็เกษียณแล้ว
โอ้ตั้งแต่แกเป็นครูใหม่ตอนเกษียณไปแล้วตอนนี้ ก็สมัยพ่อผมเป็นทหารอยู่ค่ายเมงลายนี่แหละ
ครับ
พ่อก็ยังเคยอู้หอมกินเครื่องเทศครับ
เดี๋ยวอีกก่อนสบายเนาะ
สบายอยู่
สบายอยู่
เอาหมูปล่อย อันนี้เป็นนี่เพียกับดีครับเนาะ
ครับผม
อันนี้มีใส่ไม่เคยกัน
มีครับพี่คนเปิ่นออกไปธุระข้างนอกแป๊บนึงครับเดี๋ยวเปิ่นมา
อันนี้เป็น generation ที่สองแล้วครับเนาะ
ครับผม
ต่อยอดจากพริกลาบลุงอ้ายครับอ๋อขนาดย้ายมาอยู่ในแต่ว่าร้านนี้ปักหมุดแล้วนะครับ ก็คือมาบัตทูก็เป็นห้องวันอย่างเข้าไป search หาใน Google ได้ เครื่องถึงครับเนาะ
เครื่องถึงหอม
ครับ
หอมสมุนไพรอ่ะ
ครับ
สมุนไพรอะ
นี่หอมกิน
คนที่ทำใหม่ๆจะดูแต่ร้านอื่นๆมันจะหอม
ครับ
ครับ
อันนี้เครื่องเทศโบราณแล้วเขาบอกอบเอง
ครับ
อ่ะพี่น้องนี่รอชิมพร้อมกันเลยครับพี่น้องเรียนหิวมากแล้วตอนนี้9 โมง 10 โมงแล้วครับเดี๋ยวก็ได้แล้วร้านลาบลุงอ้ายคือเทคนิคในลาบร้านนี้จะไม่เหมือนที่อื่นก็คือเครื่องในเขาจะแยกต่างหากครับเป็นขายมา 20 ปี 30 ปีก็จะเป็นสูตรแบบนี้อันนี้เป็นลาบจะหอมกลิ่น นี่ครับกลิ่นเครื่องเทศเขา มันเป็นเครื่องเทศหมกเครื่องเทศอะไรก็จะหอมมากครับกินกับข้าวเหนียวนะผมบอกเลย คนเหนือได้มาชิมนะครับรับรองสุดๆครับแล้วก็ ที่ว่าร้านนี้ไม่เหมือนที่อื่นก็คือ เขาจะมีเครื่องในแยกต่างหากแล้วก็มีดีวัวนะครับมีดีวัวมาให้ หนึ่งถ้วยนี่ก็เป็นอย่างนี้เลยที่มันจะออกคู่อย่างนี้แล้วนี่เป็น จิ้นนึ่ง จิ้นวัวนึ่งน้ำพริกข่าครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับเอาข้าวเหนียวจ้ำน้ำพริกข่าทางเหนือเนี่ยนะครับจะหอมมาก ชิมมาแล้วโอ้โหรับรองเนื้อนึ่งหอมๆเลยครับนี่นะจะเหมาะ แล้วก็ตามมาด้วย แอปอ่องอลุงเด่นหิวโมโหหิวหรือเปล่าสั่งมาเยอะเกิน โอ้ระวังร้อนร้อนระวังร้อนระวังร้อน ต้มแซ่บมานี่มาต้มแซ่บอันนี้แอปอ่องอ นี่คืออ่องอหมูหรืออ่องอควายครับ นี่เป็นแอปอ่องอหมูหรือว่าหมกสมองหมูนั่นเองนะครับ แล้วนี่ ต้มแซ่บต้มแซ่บเนื้อที่นี่ ตุนแบบพี่น้องตุนคล้ายๆกับตุนอะไรนะซุปหางวัวครับ ลองดู โอ้นี่เป็นซุปหางวัวด้วยนะครับเขาใส่หางวัวด้วยเห็นไหม จะหอมแล้วก็นี่ซุปเนื้อเป็นซุปหางวัวจริงครับนี่เห็นไหม แต่ว่าเป็นต้มแซ่บครับ แกจะใส่ทั้งเนื้ออุ้นน้ำลายผมไหลมากเลย นี่แกจะใส่ ออกสไตล์ซุปหางวัวนะน้ำซุปนี่นัวๆเลยครับ ซดเข้าไปนี่ ผู้จัดการเดี๋ยวตามด้วยลูกอีกชุดหนึ่ง เอามาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาชิมครับ
เปิดกล่องข้าวร้อนๆ
เป็นต้มเป็นลาบอันนี้พริกดองผักเยอะๆมีจิ้นนึ่ง นี่โรงเรียนขออนุญาตเผ็ดกินแบบเผ็ดๆเลยวันนี้รู้สึกหิวมาก
<laughs>
นี่จะเป็น พริกดองพริกขี้หนู สวนนะครับกับหน่วยคานี่ดอง
อืม
เผ็ดๆข้าวเหนียวมาพี่น้อง
ขอชิมนี่หน่อย
วันนี้กินลู่ด้วย ซุปหางวัวเธอชิมดูเปื่อยมากเนาะ คำแรกเลยขอชิม signature ของที่นี่ลาบควายลาบหมู
อืม
องเขาลงเลยพี่น้องเลย
อืมต้มแซ่บจริงๆเลยอร่อย
อู้น้ำลายไหลอ่ะอันนี้ลาบควายนี่แต่พอเขาจะแยกเครื่องในให้นะครับ ชิมดู พริกเม็ดหนึ่ง
อืม
กิน กลิ่นพริกลาบลุงอ้ายบอกไว้เลยว่า เผ็ดมาก
อืมเนาะ
ผม
ผม
สะใจ
เบา
เผ็ดไหม
อืม ม พริกเขาหอมจริงๆ
เอกลักษณ์ขายมายาวนานหลายสิบปีครับ
อืม
กินข้าวกับดีวัวพี่น้อง
อืม
จำหน่อย
เป็นลาบเหนือที่อร่อยอีกร้านหนึ่งเลยเนี่ย
ข้าวว่อง ใส่ละหิวข้าว เอาข้าวไปจุบดีก่อน เป็นไง
อร่อยอร่อยหอมพริกมากเลยลุงเด่น เครื่องสมุนไพรโดดมากเลยหอม อืม
ร้านลาบแต่ละร้านในเชียงรายนะ ทางภาคเหนือนะครับเอกลักษณ์ในการทำพริกลาบมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นลาบทางอีสานก็ข้าวคั่วพริกป่นเหมือนกัน แต่ลาบทางเหนือเนี่ยสมุนไพรในการปรุงแต่ง
แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
เหมือนกัน บางร้านก็เพิ่มดีปลี
ว้าว อืม
อยากกิน โอ้น่ากินมากอันนี้มีเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ
เอาลงนี้
พี่น้อง รูหมู
โอ้โห ถูกใจถูกใจ
มี บักแก้วมีเครื่องใน ไส้ทอด เป็น ถ้าคนอีสานก็เลือดแปลงเนาะทางประเทศลาวก็เลือดแปลง นั่นเองอัมเป็ดครับอันนี้เป็นรูหมูครับ แต่คนประเทศลาวบอกมันไม่คาวแล้วพี่กินเลือดหมูเนี่ยเขาไม่กินกัน
เอา อ๋อที่นู่นไม่กิน
ไม่กินเขาไม่กินเลือดหมู
ที่นู่น นู่นกินเลือดเป็ดเนาะ
เป็ด เหมาะ เอาใส่มีหน่อย
อืม
ก็มีพริกทอดมีใบมะกรูดทอด โอ้อยากกิน โรงเรียนอยากกินลูกหมูมาประมาณสัก 3-4 วันนี่แหละ
ขอชิมหน่อยนะ
ได้เลยเพื่อได้เลยได้เลย
<laughs>
เติมน้ำกระเทียมดองนิดนึง เมื่อกี้ชิมแล้ว ถ้าใส่นี่ไปจะหวานเลย ไม่ได้หวานมากหวานแบบ
อืม
คนเลย
ใช่ถูกใจ
ผู้จัดการส่วนตัวเขาก็กินได้นะ ทำไมมือถือมันร้อนอย่างเงี้ย เป็นยังไง อันนี้ชิม น้ำพริกข่าพี่น้อง กินกับจิ้นนึ่ง นี่เอาข้าวเหนียวจ้ำเลยของกินคนเมืองครับ
นี่เขามีอันนี้ให้อยู่ตรงนี้
น้ำพริกข่าเหมาะ จิ้มน้ำพริกข่า
กินดาเดอร์ อืม ใช่เลย เวอร์วัง
ยายทว
อลังการ
ดเห็นน้องฝ้ายกินลูกครั้งแรก
ตกใจ
จะห้ามก็ไม่กล้าห้าม ได้แต่ยิ้มอย่างเดียวยิ้มแบบอายคนแก่เห็นหลานตัวเอง กินลูกครั้งแรกยังจำได้เลย นั่งยิ้มนั่งแกกินข้าวอยู่แกก็ เนี่ยพี่น้องเอาเด้อหลับ
ตกใจไงไม่เคยเห็นกินไง
ตามด้วยเครื่องในสด
อืม
จิ้มน้ำดี พริกลาบสุดยอด จดลูมกำเหรอ
เนาะ
หวานจัด คั้นตะไคร้ดีมาก
อืม
เลือดหมูต้องเอาไปคั้นกับใบตะไคร้นะครับจน พอชิมให้ดู
อะไรเหรอ
แอปอ่องอ
โอ้
คนเหนือห้องแอปอ่องอครับคือหมกสมองหมู อันนี้ก็ signature เลย กล้ากินไหม อันนี้อร่อยมาก ต้องชิมคำหนึ่งเถอะ
อืมยังเอาไว้ก่อน
ลูกยังกินสมองหมูไม่กินเลยเนี่ยก็ใส่เครื่องสมุนไพรเยอะ แซ่บอร่อยทุกอย่างชิมด้วยหน่อย ต้มแซ่บนะครับ
อืม
อันนี้ออกสไตล์กับต้มซุปหางวัว เปรี้ยวๆ น้ำซุปนัวมาก
เนี่ยอร่อยเนาะกลมกล่อม
คือเมนูพวกนี้ทำขายวันนี้ต้องตุ๋นเมื่อวานนะเนาะ
ห้องตุ๋นไว้ไม่งั้น ไม่นุ่มไม่
ละลายเลย ลูกของกินเมืองๆครับพี่น้องมีเมนูเยอะกว่านี้เยอะนะ แกง ซ่าสะดุ้งเนื้อลายลวกจิ้มแอปอ่องออย่างแป้งนมแกงอ่อมเนื้อต้มขมซุปหางวัวเครื่องใน
อันนี้ก็อร่อยเนาะเลย น้ำพริกข่า
จิ้นนึ่งคนเหนือ นึ่งจนจิ้นมันเปื่อยนึ่งจนเนื้อมันนี่เลย หอมน้ำพริกข่าไม่เอ็นแก้วนะ เอ็นแก้ว
เนื้อนุ่มมาก
เอ็นแก้วกินกับน้ำพริกข่า อย่างนี้มีแรงขึ้นดอยแล้ว
ขับรถนะ จะนอน
มีแรงขึ้นดอยนะครับพี่น้อง ผู้จัดการชอบกินลู่อ่ะ
<laughs> ไม่ว่ากันเนาะ
หลับลุงอ้ายพี่น้องเอ้ย ผมเงาะนี่ขนาดเลย หอมพริกลาบ
ย่อยข้างมาเนี่ย เลือดย้อยไหม
ภูมิใจ เครื่องในนี่นะ เออ
โอ้ย
ผ้าขี้ริ้ว 3,000 หลืบ ชุบกับน้ำดีเข้าไปอีก หวานจวาก
หวานจวาก
เนาะ
อ่ะอีกคำหนึ่งเดี๋ยวลุงเด่นจะไปได้กิน
เอากินเลยกินเลยอันนี้นี่บักแก้ว นี่
เอาเลยน้ำมะแก้วน่ะ
บักแก้วก็คือเส้งจี้ซึ่งเป็นเส้งจี้หมูสด หั่นล้างให้สะอาดเราไปหั่นเอาเยื่อกลางมันออกแล้วแช่น้ำแข็งไว้ แล้วมากินกับลูก
นี่ไขมันสูงครับ กินก่อนนอนวันละขวด
เวลาจะไปดอยช้างมันก็จะผ่านโซนถนนเส้นนี้ครับ
100 240ครับ
ต่อไปดอยช้างดอย
แวะก่อนเนาะ อืม
สาใจขนาดนี้เพชรผมพี่น้องเลย
ไม่กิน
ขอซดน้ำดีหน่อย
ขึ้นแล้วเนาะ น้ำตาลขึ้น
ผมตายเบาเรื่อง
อืม อันนี้ก็อร่อย
นุ่ม แล้วส่วนของหางวัวมันหอมดีเนาะ
นุ่มดี
สะใจครับพี่น้อง กินอย่างนี้นี่กินลาบเนี่ยมา
อย่างเดียวนะครับ เอาแบบเผ็ดเนาะ
อืม
ขายดีขนาดต้มได้ยังครับ
เปิดปุ๊บลูกค้าก็มาปั๊บเออ
ตอนเที่ยงยังเยอะ
ยัง
ตอนนี้ข้าราชการเขาทำงานอยู่ไง
แล้วก็เห็นทำสองคนเนาะไม่มี
เขาก็ทำเรื่อยๆมั้ง
อ๋อ
เธอไม่ลองชิมนี้นี่ดูอ่ะ
อืม
สาใจโรงเรียนแป้พี่น้องเลย มันเนี่ยจุ่มนี่หน่อย
เอาข้าวอีกไหม
ไว้ก่อน เอาอยู่ดีก่อน
ปิดขอปิดก่อนนะ กลัวมันไอเนี่ย จะซดลูกกิน
ลาบ60 บาท ต้มใน50 บาทเองเหรอ50 บาท60 บาทไม่แพงครับ50-60 บาท
ลูกอร่อย ลูกอร่อย
ไม่ได้กินมื้อละ ไม่ได้กินมื้อนะกี่วัน
อืมที่ เราไปกินที่ร้านลาบอะไรนะตอนนั้นอ่ะ
ที่
ก่อนขึ้น
สนามบินนะ
ค่ะ ประมาณ2 เดือน
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่น่าถึง
อืมอืม
แบบเผ็ดๆขมๆสะใจมากไม่ต้องกินกับพริกแล้วครับพี่น้อง เอาพี่ดองออกมาเยอะมากเลยกินไม่ได้แล้ว
<laughs> เผ็ดด้วย
สั่งเข้าแบบเผ็ดๆขมๆ
อืม ลวกแล้ววันนี้
ลวก ลาบลวก
อืม เนี่ยสะใจมาก เป็นยังไง อยู่ได้แล้วใช่ไหม
มีแหง
<laughs> เมื่อเช้าขับรถมาเพิ่นว่าเพิ่น
หัวไม่มือแดงนะครับมีแหงอย่างแล้วครับนี่ สู้ตายละ แต่เราก็ค่อยกินไปครั้นี้จะ
แต่อย่าอิ่มมากนะเพราะว่าหลับ
ทำไมอ่ะ ไม่รับหรอก
<laughs> เดี๋ยวจะไปหาจอดใต้ร่มไม้นอนนะ
เดี๋ยวขึ้นดอยไปเจอวิวสวย วันนี้เราจะไปดอยแม่มอนมันจะเป็นทางขึ้นไปของดอยช้างครับแต่ว่ามันจะเลี้ยวขวาก่อน ยังไม่เคยไป
ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
แต่เห็นว่าสูงมากนะ
โอ้
ที่มิ้วเลย หลังจากกลับมาจากภูเก็ต รถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนเบรกหน้า เปลี่ยนเบรกหลัง เปลี่ยนมาหมดแล้วเปลี่ยนเมื่อวานนึง
ค่ะ
เซ็ตรถเต็มที่เดี๋ยวเราที่อีกไม่กี่วันเนี่ยวันสองวันนี้เราจะเดินทางกัน คงจะขึ้นดอยสูงอะ เน้นขึ้นดอย
ทริปนี้เน้นขึ้นดอยเนาะ
นั่งกินไปยาวเข้าไปน้องแซ่บ
ค่ะ
กุ้ยหลาบมึงกำลัง กุ้ยหลาบผม
เอาเลย
เดี๋ยวดู เลือก
สุดยอด <laughs>
หมดเลยอร่อย สะใจโรงเรียนมาก อิ่มแล้วเดี๋ยว จะเดินทางกันต่อเพื่อนๆมีโอกาสมาที่ตัวเมืองเชียงรายนะครับแวะมาชิมได้เสิร์ชเลย ลาบลุงอ้าย
ค่ะ
ซอยลาดโยธา2รับรองถูกใจแน่นอนครับ ลาบขมๆ ลูกหวานๆจิ้นนึ่งน้ำพริกข่าหอมๆ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บต้มหางงัวเหมาะขนาดพักหลายๆมีโอกาสมาชิมครับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมาะแต่ ไปพี่น้องก็ ถึงเวลากลับแล้วนะครับร้านลาบลุงอ้ายเขาหยุดวันอาทิตย์นะครับเปิดถึง1 ทุ่มนะใครจะมาก็อย่ามาวันอาทิตย์เพราะว่าเขาปิด พี่เขาพักผ่อนวันนี้ก็เหลือชิ้นนึง ห่อชิ้นนึงกลับบ้านหน่อยนึงกับแอปอ่องอไม่ได้ห่อกลับบ้านหรอกห่อขึ้นดอย เราจะไปเที่ยวดอยกันต่อ แต่ เผื่อเธอจะถึงดอยนะเธอก็หิวต่อแล้ว เดี๋ยวไปหากินอาหารกลุ่มชนเผ่าก็ได้ไปกินกาแฟเนาะ
ค่ะค่ะ
ไปกินกาแฟอย่างเดียวพอละ ที่จอดรถเขาก็มีสะดวกสบายนะครับแต่ว่า
ของลุงเด่นขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้รถตู้เดี๋ยวขึ้นได้เดี๋ยวอาจจะขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ EP หน้าไปดูได้ในช่องครัวเด่นแฟมิลี่นะครับจะพาเพื่อนๆไปขึ้นนู่นครับ ดอยช้างดอยแม่มอนนู่นนู่นนู่นครับที่เห็นไกลๆนั่นคือดอยช้างนะครับ คือแหล่งปลูกกาแฟดีที่สุดในเชียงรายนะครับ ไม่ใช่ว่าดีที่สุดคือสุดยอดของกาแฟนะครับดอยช้างดอยแม่สลองพวกนี้ครับเห็นไหมสูงมากแล้วก็ดอยแม่มอนมันก็จะเลี้ยวขวามาทางนั้นครับก็จะเห็นวิวสวยมีรีสอร์ทของพี่กี้นะครับ เรนแคมปิ้งก็อยู่ข้างบนนู่นครับ ก็รอติดตามนะครับว่าลุงเด่นจะพาไปกินกาแฟสักแก้วหนึ่งแล้วก็กลับลงมา ก็ห่างจากบ้านลุงเด่นประมาณสัก 6-70 โลครับ ก็แต่ว่ามาข้างบนมันสวยนะครับหนีไม่ไกลเนี่ยที่เห็น เป็นหมอกคนนั้นก็คือยังไม่สุดของภูเขานะครับต้องขับรถขึ้นไปเราจะเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยครับพี่น้อง ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสัก1 ชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะถึงครับพี่น้องตามไปได้ตามไปดูได้นะครับช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับพี่น้องรถเยอะไปหน่อย ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับลุงเด่นจะพาไปเที่ยวไหนต่อรอติดตามนะครับไป เดินทางกันครับ วันนี้อากาศเชียงรายสวยมาก นะ ไปพี่น้องเดินทางกันดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไร่สิงห์ไร่บุญรอดครับ สวยมากวันนี้อากาศ ท้องฟ้า ดีมากครับหลังจากฝนหยุดไปหลายวัน นี่ก็เราจะไปขึ้นดอยกันดีกว่า นี่ก็ไร่สิงห์ปาร์คครับไร่บุญรอดนะครับ เดี๋ยวมีงานบอลลูนงานอะไรเขาก็จะมาจัดกันที่นี่นะครับพี่น้องเอาศิลปินเอานักร้องนักแสดงมาเล่นกัน อยู่สวยนักท่องเที่ยวก็นิยมร้านอาหารภูพิลมอยู่ข้างในนะครับอาหาร อยู่สวย ครับ สิงห์ปาร์คเชียงรายครับ ไปพี่น้องถนนทำใหม่หน่อยก็อาจจะเป็นโคลนเป็นเปอะหน่อยนะครับแต่ว่าข้างหน้าเรานี่น่าเที่ยวครับพี่น้อง
ที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว นาเลเทดีวัวลุงเด่นป่าเคนเหลือบมาเห็นเป็นตาแซบตานัว ยายทันรอเติมพริกข้าวคั่วสาวอ้อยเตรียมผงนัวรัวยายกระเซ็น ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ลมเย็นเราก็มาลงครัว ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัว